สวัสดีครับ วันนี้จันชยะพามา นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเที่ยวชม วัดนิมมานรดีบางแคนะครับ ซึ่งเป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองฝั่งธนบุรีครับเมื่อก่อนจะอยู่ในจังหวัดธนบุรีแถวบางแคเนี่ยครับ เก่าแก่มากครับ นี่จะเดินชมรอบๆตอนนี้เราเดินอยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีเจดีย์ทอง เนี่ยภายในก็บรรจุ พระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เยอะเลย เป็นเจดีย์เก่าแก่ฮะนี่บูรณะใหม่ ก็เป็นเจดีย์ทอง ทุกครั้งที่วัดนิมมานรดี มีพิธีพุทธาภิเษกหรือมีพิธีใหญ่ก็จะนิมนต์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จิมพี ถือว่าวัดใกล้เคียงครับมา ร่วม ทำสังฆกรรมปลุกเสกด้วยเพราะคาดว่าในเจดีย์เนี่ยมีพระเครื่องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่จิมพี บรรจุไว้จำนวนมากครับ เผื่อไว้ให้ลูกหลานวันหน้าถ้ามีเกิดการบูรณะ ก็จะได้ นำปัจจัยมา ร่วมบูรณะ ปฏิสังขรณ์ต่อไปซึ่งเป็นกุศโลบายของปัญญาชน ครูบาอาจารย์ชาวโบราณครับ อันนี้ข้างด้านหลังเนี่ยมันจะติดกับ วัดนิมมานรดีตอนนี้กำลัง เข้าแถว เคารพธงชาติสวดมนต์ แล้วก็ ฟังเพลงอะไรต่ออะไรสรรเสริญ ดีครับปลูกฝังเด็กให้มี ความรู้ความสามารถมีความกตัญญูรักชาติและรักแผ่นดินครับ นี่เราเดินไปรอบๆนี่เสมาเก่า จันชยะเคยมี ประสบการณ์เคยมาบวชเณรเนี่ยสมัย ก็เรียนอยู่วัดนิมเนี่ยครับ หลัง เจ้าวาดวัดนิมท่าน ฝากให้อยู่ห้องอนุบาลห้องพิเศษ <laughs> ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราก็เดินมาเรียนนะเช้าเดินมาเรียน เย็นเดินกลับเอาข้าวมากินถือใส่ปิ่นโตเข้ามา ในจุดนี้เราพามาไหว้ หลวงพ่อ จำลองมาครับ พ่อวัดไร่ขิงพ่อโสธรพ่อวัดแหลมสามพี่น้องครับ ด้านขวาของท่านก็เป็นพระศิวลีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะชลิติ ด้านขวานี่ถือด้านซ้ายของท่านด้านขวาเรานี่ เป็นพระ พม่านะครับเป็นหยกนะหยกขาวนี่ติดทองจากขาวกลายเป็นทองหมดแล้ว คล้ายๆเป็น พระอมิตรพุทธะหรือว่า ไม่แน่อาจจะเป็นพระศิวลีก็ได้ พระอุปคุตก็ได้ครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นพระสังฆจาย หลวงปู่พึ่ง ครับผม เราไปดู กราบไหว้พระประธานกันครับ ด้านหน้าของอุโบสถ ทางซ้ายนี่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ ไปดูทางขวา ทางขวานี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อยู่ฝั่งธนไงครับ แล้วก็ทางขวาของวัด ไอ้ของพระอุโบสถนี่ก็จะมีหลวง ปู่เต็มหลวงปู่เต็มนี่สมัยก่อน เป็นเจ้าวาดเก่าของวัดนิมมานรดี ศักดิ์สิทธิ์มากครับ เด็กๆก็แขวนหลวงปู่เต็มครับเขาบอกหมา กัดไม่เข้า อาจารย์ชัยยศอาจารย์ชัยยะโดนหมากัดเลือดสาดเลย <laughs> ก็มันอยู่ที่วัดข้อวัดปัด นี่หลวงปู่ทวดองค์ที่สองหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมเด็จพระยานโตพรหมรังสีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วหลวงปู่แจ้งครับ เป็นกับพระประธานในโบสถ์กัน พระประธานในโบสถ์นี่ท่านชื่อ